ปิดตัวแล้ว Infinix Hot 10S ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G85 ให้จอ 90Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล พร้อมแบตจัดเต็ม 6,000 มิลลิแอมป์ในราคาประมาณ 4,100 บาท เปิดตัวแล้ว Infinix Hot 10S ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G85 ให้จอ 90Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล พร้อมแบตจัดเต็ม 6,000 มิลลิแอมป์ในราคาประมาณ 4,100 บาท ล่าสุดทาง Infinix ก็ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนสเปคแรงในราคาประหยัดรุ่นใหม่ ที่ใช้ชื่อว่า Infinix Hot 10S ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 4,100 บาทเท่านั้นครับ โดย Infinix Hot 10S มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.82 นิ้ว ความเร็วระดับ HD+ มีค่า refresh rate ระดับ 90 Hz พร้อมค่า Touch Sampling Rate ระดับ 180 Hz ใช้ชิปซีรีส์เกมมิ่งจากทาง MediaTek อย่าง Helio G85 ที่มีความเร็วในการประมวลผลระดับ 2 GHz ให้แรมขนาดสูงสุด 6 GB ส่วนรอมความจุสูงสุด 118 GB รองรับหน่วยความจำเสริมภายนอกแบบ micro SD card ให้กล้องหลังความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซล ที่มีฟีเจอร์ Super Nightscape เพื่อช่วยในการถ่ายภาพเวลากลางคืน ที่มีความสว่างคมชัดโดยไม่ต้องปรับแต่งเพิ่มเติมครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอ ให้แบตเตอรี่จัดเต็มถึง 6,000 มิลลิแอมป์เพื่อรองรับการใช้งานได้ยาวนานครับ นอกจากนี้ยังมีรุ่น Hot 10S NFC ที่มีแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ด้วยครับ มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าแบบ Face Unlock สมาร์ทโฟนรุ่น Infinix Hot 10S จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศอินโดนีเซีย ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2021 เป็นต้นไปครับ โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 130 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4,100 บาท ในรุ่นแรม 6 GB รอม 118 GB ส่วน Infinix Hot 10S NFC จะวางจำหน่ายในราคา 120 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3,800 บาท ในรุ่นแรม 4 GB รอม 118 GB ครับ ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือไม่ เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ